เสียงดังฟังชัดไม่ต้องเดินพูด งง
ได้รู้คำตอบที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ได้อะไร
แล้วก็ได้
ได้อะไรอีก
ได้ความรู้
ได้รู้คำตอบได้ความรู้ ได้สนุกแล้วได้ดาวด้วย พอได้ดาวแล้วก็จะได้ปลากระป๋อง เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งเขาไม่เอาแล้ว ปลากระป๋องก็ต้องมาตกเป็นของรางวัลที่สอง เกรงใจครู อ่ะ พงศธร
ความแปลกใหม่ครับ
มีความแปลกใหม่ อ่ะ ยังไง มันจะทำให้พงศธรปรับเปลี่ยนทัศนคติในการทำการบ้าน ให้เปลี่ยนไปจากเดิมไหม
เปลี่ยนครับ
เออ ยังไงล่ะ
ก็จะทำทำกันบ้าน
ก็จะทำการบ้านเพื่อจะได้มีโอกาสได้มาเรียน แล้วก็ทำประเมินผลหรือร่วมกิจกรรมใน classpoint อีกใช่ไหม
ครับ
เออ แต่ว่าถึงพงศธรไม่ค่อยทำการบ้านแต่พงศธรส่วนใหญ่ตอบถูกใช่ไหม
ครับ
มันก็น่าจะไปทางวิชาชีพบัญชีต่อไม่น่าจะเป็นนักฟุตบอลหรอกใช่ไหม ก็อาจจะชอบเป็นทางงานอดิเรกได้ใช่ป่ะ
ครับ
เออ อ่ะ เอาฝากไว้ไว้ในอ้อมใจนะ
ครับ
วิชาชีพบัญชีฝากไว้ในอ้อมใจพงศธรด้วย คนกับธนัชชาเป็นยังไงวันนี้ ได้รางวัลที่สองไป เขาได้รางวัลที่สองใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเขาจะพูดได้ดี ครูก็จะเลยให้เขาพูดถึงชุดสุดท้าย อ่ะ
ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็อะไรที่เราไม่เข้าใจก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็การที่ครูใช้ classpoint ก็ทำให้พวกหนูอยากเรียนกับครูมากขึ้น
อ่ะ ปกติ ปกติอยากเรียนกับครูน้อย หรือยังไง
ไม่ใช่
ปกติเราเครียดไหม ก็ไม่ได้เครียดเนี่ยใช่ไหม แต่ว่ามัน มันมีแรงอะไร
มีแรงผลักดันในการเรียน
มีแรงผลักดันมากขึ้น ตกลงปลากระป๋องหรือว่าดาว ดาวใช่ไหมเออ
ดาวค่ะ
ดาว ไม่ต้อง ไม่ต้องการปลากระป๋องเหมือนเดิม อ่ะ ธนัชชา
ได้ความรู้ความสนุกค่ะ แล้วก็ได้ฝึก
เดี๋ยวนี่ นี่ ธนัชชาสนุกแล้วใช่ไหมคะลูก เออ ธนัชชาช่วยสนุกขึ้นมาอีกนิดนึง ครูอุตส่าห์ไปเรียน classpoint มาสอน แล้วธนัชชาบอกสนุก แต่หน้าธนัชชาเนี่ยมัน มันไม่ได้ร่วมกับคำพูดคำตอบหนูเลยอ่ะ เอาใหม่ลูกสนุกด้วยลูก
ได้ความรู้แล้วก็ความสนุกค่ะ
เออ อย่างนี้ถึงจะสนุก อ่ะ แล้วยังไงอีก
ได้ฝึกการ การสอบค่ะ
ได้ฝึกการสอบปกติ ปกติสอบไหม สอบ แต่ถ้าสอบแบบอะไรมานั่งคำนวณแล้วลงบัญชีแบบนั้นหนูไม่ค่อยมีแรงผลักดันใช่ไหม เออ แบบนี้ ตกลงว่าเดี๋ยวครูจะสอบแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดีไหม พยักหน้าแต่ดวงตาบอกว่าจะดีเหรอ เออ ดีค่ะ ดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอามาใช้ในการเรียนการสอนไปเรื่อยๆนะ อ่ะ โอเค นั่งลง ก็วันนี้เรียบร้อยกิจกรรมนี้นะ เดี๋ยววันจันทร์เราทำไม สอบคำนวณและลงบัญชีนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปสรุปคะแนนในตารางส่งงาน เดี๋ยวเพื่อนส่งข้อมูลคะแนนไปให้ในไลน์ห้อง อ่ะ วันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ